ไม่สว่างอ่ะ เอ้ยกรีดปากหมุดไงวะ
ไม่รู้อ่ะ
เนี่ย
ต้องไลฟ์ก่อนแล้วก็มาปักมั้ง ปล่อยไปแล้วก็ปักจิ้มค้าง
สวัสดีก้างซาเวียด้วยครับผม
ไหนอ่ะ
กูปักหมุดไม่เป็นวะ ปักหมุดยังไงวะนี่ไง นี่ไงปักหมุดไม่เป็น ทำอะไรมึงทำอะไรทำอะไรเล่นกล้ามเหรอเล่นกล้ามอยู่วะ
เอาปรับเกมไม่โอเค
เล่นกล้ามอยู่วะ พอแล้วเหรอ
เอา
กูปวดเยี่ยวนะเยี่ยวนะใครถือเนาะ
เออ
พอแล้ว เขาด่ากูอีก
เออนะ
ไม่เล่น
เออนะ
พอแล้ว
รู้กัน
เขาหาอยู่ใส่เสื้อแบบนี้เขา
ไม่ต้องใส่
ใช่ไหม
อะไรความอายไปเลยนะตะวันฉาย
ฮะ
เอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธอะเอิร์ธอะ
ฮะ
เอิร์ธอะ
ไอเอิร์ธไอเอิร์ธไหน
เอิร์ธไหนไม่รู้
เอิร์ธเด็กเหี้ยเอิร์ธไหนวะ
เอิร์ธเฉยๆอะ
เอ๊ะอ๋อไม่รู้
<laughs> ด่าคนอย่างเงี้ย
เอิร์ธเรา
นานๆทีไลฟ์ว่ะ
ฮะ คนดูเท่าไหร่ละ
ก็ดู190
ต้องว่าแล้ว
ฮะ200แล้ว
คอมเมนต์ด้วยนะ
12 โล ใช้8 ที12 โล12 โล
ใช่งี้ใช่ไหม
เสียดาย ที่ไม่สักหน่อยไม่ใช่
ไม่อย่างนี้
โอ้โหปวดแขนว่ะ
150 250อยากได้กางเกง
12 โล
อยากได้กางเกง
12 อ่ะ
12 โล
ตายแล้ว
การเขาบอกจองเสื้อตัวนี้
ไหนใครจองอ่ะ
ไม่รู้
2,000 โอนมาครับ
2,000 โอนมา
2,000โอนเลยอ๋อตะวันฉายบอกเดี๋ยวทอนให้
คนพูดไม่พูดหรอกผม ตัวไม่โยกตัวไม่โยกขึ้นอีกตัวไม่โยกตัวไม่โยกตัวไม่โยก
นี่
8 ทีได้ไหม
มันจะลองปากมินไหมครับปากมินไหมการพี่ลองปากมินปะ
ตึบตึบ
ตึบตึบ
พี่เอมา รอพี่เออยู่ พี่เอถึงมึงไม่เล่นกล้ามไปไอ้เหี้ยมาเลยหมดมึงหมดประโยชน์แล้ว
ไปไปไป
มา
พี่ไอ้กิจ
แอดมิน
แม่งหมดประโยชน์แล้วไอ้กิจ
ไปไป
ไปไปไอ้เหี้ย
ไป
ไอเฮียไอเฮีย สวัสดี FC ของตะวันฉายทุกคนนะครับ
ฝากมวยพักยกไว้ด้วยครับที่ปักหมุดไว้ใครที่ ชอบเล่นมวยนะแบบลุ้นลุ้นอะไรเลยวะไม่ต้องไปเล่นเวทีครับพี่ไม่ต้องไปเล่นหน้าเวทีก็
ครับผม
มวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยพักยกอ่ะ ฝากไว้ด้วยเนี่ยการันตีเงินชัวร์ 100%นะพี่ค่ายนี้นะ add ไปนะ PAK YOK ใช่ไหมพักยก 77ครับการันตีเงินชัวร์
77
100% นะ
ครับผม
รับโบนัสสูงสุดถึง 2,000 บาทนะมีโบนัสด้วยมีโบนัสด้วยค่ายนี้ดีนะมีโบนัสด้วยนะ
นะ เฮ้ย หล่อลื่นหล่อลื่น
เข้าไปแล้วบอกด้วยมาจากช่องตะวันฉาย
ทำไมครูหนุ่มพูดอย่างนี้ครับคุณหนุ่มครับเซียนหนุ่ม
บอกด้วยมาจากช่องตะวันฉายนะถ้าแอดไปสมัครมวยพักยกไม่ต้องไปเล่นเวทีเสียเวลา
พระเครื่อง บอกชื่อตะวันฉายไป พาแสงมณีไปเปิดจุกอย่างแสงมณีเขาจะแอบแซบนะครับแสงมณีนะครับ
เมื่อไหร่
สวัสดีคนดู430คนนะครับ
โอเคพอละ ผมไม่กด
FC ตะวันฉายอ๋อเสียเนาะนะครับอ๋อสวัสดีนะครับเคยถ่ายรูปด้วยกันครับผม
เอาไว้เหรอไปเลย
น่าจะเป็นเดือนหน้าครับรายการวัน
กี่โลวะ2
เอ้ยเดือนหน้าครับเดือนหน้าครับน่าจะเป็นเดือนหน้านะครับแต่ วันที่ยังไม่แน่นอนนะครับเดี๋ยวจะบอกอีกทีนะครับ
โอ้ยปวดแขน
อยากให้ตะวันฉายอวยพรวันเกิดจังค่ะ
Happy birthday ค่ะมีความสุขมากๆครับ
สวัสดี พี่เล็กนักข่าวด้วยนะครับ
ทีเดียวอัดมาทีเดียวอยู่นอกอัดมาเก่งท้องเยอะ ตัวโยกขึ้นมา
อยากถ่ายรูปกับตะวันฉายครับอ๋อถ้าเจอที่ไหนขอถ่ายได้ครับผม หรือจะมาขอถ่ายที่ค่ายก็ได้ครับ วันฉลองต้องเจอรักสมัยอ๋อ FC กั้งซาเวีย
ไหนพี่การพูดเหรอ
ไม่ใช่ ไม่รู้ใครไม่มีตัวตน ติดตาม แอบชอบมานานนะครับตั้งแต่ยังไม่ล่ำขนาดนี้
ฮะ แต่ยังไงนะ
FC ตั้งแต่ยังไม่ล่ำขนาดนี้
มีลำด้วย
ล่ำเอาแต่ก่อนบางๆไงเราบางๆ
บางนะอย่างอื่นก็ลำมานานแล้วนะ ก็ฝากไปด้วยครับค่ายนี้มวยพักอะไรนะพี่
มวยพักยก PAK
วาย
YOK
มวยพักยก
77นะครับ
77ครับ ก็ใครที่เล่นมวยนะคนที่ชอบเล่นมวยอ่ะเซียนมวยอ่ะผมรู้เฟซผมมันมีคนเล่นมวยเยอะ
ตะวันฉายไม่เคยนะครับทำอะไร ทั้งจีบทั้งฝังไม่เคยนะครับธรรมชาติครับ
ใครพูดวะ
เขาถาม
แล้วหวดเลย
FC จากค่ายวีนัมค่ะ ขอบคุณครับผม
ฝากกันด้วยครับพักยก77มวยเดี่ยวมวยสเต็ป มวยพักยกนะ
อ๋อ วันฉลองเกมครับเรื่องผู้หญิง
การันตีเงินชัวร์ 100% มีมวยสูงสุด 2,000 บาท
แอดไปครับแอดไป
ครับฝากไปด้วยฝากไว้เฉย มีอะไรแอดไปก็บอกว่าตอนมาจากตะวันฉายแค่นั้นแหละ
ไมนาตา
ค่ายนี้ดีสุดแล้ว
อุ้ยทำไมอาจารย์ปัจจัยถึงเจ้าชู้อ๋อผมไม่เคยเจ้าชู้ครับผม
ขอจับดัมเบล
แปดแสนเล็กไปไหนครับแปด
รักใครนะไม่เคยเจ้าชู้
ไม่เคยเจ้าชู้ครับ ก็เหมือนตะวันฉายครับรักเดียว บอกใครรู้ด้วย
พี่คิดอะไรวันนี้พี่บอกแค่นั้นแหละ คิดอะไรก็บอกผมแค่นั้นแหละ
สวัสดี510คนดูแล้วครับ500คนดูแล้วนะครับ
คนดูเพจเยอะกว่าคนดูเพจ800นะ มาเช็คเป็นหลักดู
พี่ตะวันฉายต่อยค่าตัวเท่าไหร่อ๋อน่าจะ
ไม่บอก
บอก ก็ หลักหกหลักเจ็ดนะครับ ประมาณหลักหกหลักเจ็ดครับผม สวัสดีเสือคิมนะครับ
โอ้สวัสดีพี่เสือ
เมื่อไหร่จะมาครับน้องเสือน้องคิม ทำเสื้ออีกหน่อยอยากได้อ๋อ ที่เพจค่ายก็มีนะครับเสื้อของตะวันฉายนะครับเข้าไปดูได้ครับผม FC เมืองไทยมาวันไหนเมืองไทยน่าจะ อีกวันสองวันนี้ครับมาแน่นอนครับ แสงไปไหนแสงเล่นเวทนะครับแสงเล่นเวท
โอ้
ไฟต่อไปเจอใครน่าจะเป็นต่างชาติครับ
ไม่ออกเลยว่ะ
คิมบอกว่าต้องลงนวมกันสักหน่อยแล้วตะวันฉาย
แค่ก็พอแล้วมั้ง
ดีเหรอ
<laughs> คิมไอ้กิจบอกว่าเจอกิจเพชรก็พอแล้วพี่คิมมันบอก
พี่อะผมก็พอแล้ว
<laughs>
ไอ้นี่นะผมบอกให้กี่เพชรนี่สุดยอดซ้อมอย่างกับเควัน
ต่อย
อย่างกับเคโล ซ้อมอย่างกับสิงห์
อาทิตย์นี้สมิงดำทีเด็ดไหมครับอ๋อ ซ้อมดีมากครับ เกินร้อยแน่นอนครับ
ฝากไว้ด้วยครับมวยพังยก77มวยเดี่ยวมวยสเต็ป
PAK YOK มวยพักยก777นะครับ
การันตีเงินชัวร์ 100% ครับ
แอดไปได้นะครับ
การันตีโดยตะวันฉายนะ มีโบนัสสูงสุดถึง 2,000 บาทนะทุกวัน
ผมเจอพี่กันที่สวนทุกวันครับขอถ่ายรูปได้ไหมได้ครับได้ครับ
ได้ครับเรียกเลยเรียกเลยครับ
เดินเข้ามาเลยครับ ตะวันฉายเป็นคนเป็นกันเองครับผม คิมบอกว่าร่างกาย 80% แล้ว
ป้า
ป๊าดโธ่ 80% หรือ80 โลคิม <laughs> ซ้ายดาราแล้วขวาอะไรครับ ขวาซ้ายดาราแล้วขวาอะไรขวายืนเยี่ยวครับผม ไอ้หนุ่มไอ้คนหลายเมีย เนี่ยชอบมาเงี้ยคอมเมนต์เงี้ย
ตอนไหนไม่ค่อยเป็นเซียนพระนะ
คนที่เป็นเซียนพระ
เมียเยอะ
เมียเยอะมากเจ้าชู้จริงเลยคนนี้
แล้วแกไปหาเด็กมาที่นู่นอะไรเด็กแกอะ
ไม่รู้ว่าแถวมหาชัยแถวนู่น หลายที่
ที่แกให้เด็กทำอะไรให้แล้วเด็กอ้วกแตก
เอ้ย ทำไมเป็น <laughs> FC ตะวันฉายมากหลายสายยาวขอบคุณครับ FC จากสัตหีบ ครับผมรักตะวันฉายนะขอบคุณครับผม ใครถ้าเจอที่ไหนขอถ่ายรูปได้ครับผม
ได้ครับ
พีเคแสนชัยนะครับซ้อมตั้งแต่บ่าย 2นะครับถึง 6:30 ทุ่มหนึ่งครับก็ประมาณวันหนึ่งประมาณ
ไม่ตกค่อยๆขึ้น
4-5 ชั่วโมงครับผม วันหนึ่งประมาณ 4-5 ชั่วโมงครับ วันเสาร์ไม่ได้หนีเที่ยวครับไปวันเกิดพวกน้องครับผม ไปกันหลายคนครับ ไอคนที่เห็นก็น่าจะไปกับผมนะครับ <laughs> ยอดธงคิดถึงยังครับคิดถึงก็มา สวัสดี1 ล้านเล็กด้วยนะครับที่เข้ามาดูนะครับ ตะวันฉายอารมณ์ขันเยอะจังใช่ครับเป็นคนอารมณ์ดีครับ ถ้าสนิทจะเป็นน้องจะเป็นคนเป็นกันเองครับเป็นคนตลกครับผม
ฝากไปด้วยครับมวยพักยก47
<laughs> หล่อเหมือนเดิมนะ
การันตีเงินชัวร์ 100% นะมวยพักยกมวยเดี่ยวมวยคู่
นี่เมืองไทยเข้ามาดูแล้วนะครับจะขึ้นมาวันไหนนะครับFC ถามมาครับ เต้ครับจะขึ้นมาวันไหนครับ ตอนนี้567คนดูนะครับ
โอ้โห ฝากค่ายนี้ไม่ด้วยครับพักยก77แอดไปแล้วบอกว่าจากช่องตะวันฉายนะ
ขอบคุณ
ไม่เคยการันตีเลยตะวันฉายการันตีนะ
น้องตะวันฉายเมาหมัดไหมว้ายไม่เมาครับ รุ่นนี้ไม่น่าจะเมา
โดนก็หลับ ไม่เมาไม่เมาน้อยน้อยไม่ค่อยโดนหรอก ไม่มีใครหรอกไม่เมาหมัดแม่งโดนหลับทุกคน
คิดถึงบรรยากาศแบบนี้เด้
พี่เคยโดนหมัดหนอกน้องไหม
ใครพี่
เคยโดนน้องไหม
ไม่ครับ
ครับ
เคยแต่วูบเคยแต่วูบวูบเคยแต่แบบปุ๊บ ดูแสงมณีหน่อยอ๋อแสงมณีนะครับ แสงมณี ต้องคุมครับเพราะว่าชอบแอบครับ เทรนเนอร์พี่หวังคุมครับแสงมณี ต้องเจอพี่หวังครับ นี่ครับแสงมณี
เล่นกันลงมาดิวะเหี้ยวางเลย เหี้ย แหมเล่นกันท้องดูไปด้วยโอ้โหยังแม่สบายใจจัดลูก
อย่าให้พูดนะว่า พี่กันกลับบ้านวันไหนครับขอถ่ายรูปด้วยนะครับ อ๋อได้ครับน่าจะเป็นต่อยเสร็จครับถึงจะได้กลับนะครับผม อันนี้เป็น เพจครับ อันนี้เพจของกัน อันนี้เป็นเทรนเนอร์ของตะวันฉายนะครับ
อันนี้เป็นหลัก เป็นหลักครับอันนี้เป็นหลัก
เอาเฟซหลักเหรอ
ก็ฝากไว้คนที่ชอบดูดไปลง YouTube นะอย่าทำหากินบนหลังคนนะให้เครดิตเขาด้วย แม่งชอบดูดเฮียเห็นไหมก็ดูด
โดดได้ครับแต่ว่าต้องขอบคุณเครดิตให้เครดิตด้วย
ดูดด้วยเหรอ
ดูดดิทำหากิน
ดูดก็ไป
บนหลังคนไง
ดูดม้าเลย
<laughs> อันนี้ การันตีมวยพักยก777ขอบคุณครับ1 ล้านเล็ก
คือ
มึงกินหอด1 ล้านเล็กบ่
คิดว่านะเนอะมันบ่เคยเลี้ยงเราดอก
มึงเคยเลี้ยง
บ่เคยมีตอนจะมาเลี้ยง
มึงเคยเลี้ยงมันบ่
บ่
<laughs> บอกกันอยากเจอพี่ปัจจัยเอ้ยเดี๋ยวกูไปหามึงครับ วัชรพล บอกแก
ฝากไปด้วยครับมวยพักยก77นะ
นะ
ฝากไว้ด้วยครับ SPK ครับ
การันตีเงินถึง 100% ครับ
ตะวันฉายต่อยรายการวันไหน
เดียว เว็บนี้เลยไอ้ค่ายนี้เลย
น่าจะเป็นเดือนหน้าครับ
มีโบนัสเงินสด 2,000 บาทด้วย
แสงมณีจะมีเมียตอนไหนครับโอ้โหแสงมณี ผมไม่อยากจะพูดครับเรื่องแสงมณีเนี่ย ถ้าเหลามันจะยาว <laughs>
มันชอบนี่ชายเดียวกัน
ชอบผู้ชายอ่ะ
เตะเป้ามันเข้าไปข้างหลังพี่อ่ะ
เฮ้ย
เชี่ย
ชอบกอดเหรอ
พี่พันพลิกพันกันรับนะ
เอาละ <laughs> มาหรอ
ใช่ไหมกันเรามีรถมีห้องเราได้เปรียบไง
ฮะ
เรามีรถมีห้องเราได้เปรียบ
ไม่รู้กันไม่รู้
ไก่ตะวันฉายออกเมื่อไหร่อ๋อตอนนี้ พ่อเป็นคนเลี้ยงนะครับ
อ๋อมีรถมีห้องได้เปรียบด้วย
พ่อเป็นคนเลี้ยงก็
เลยมึงยังไปสองคนเลยเหรอ
ห้องไม่ไกลด้วย10 นาที
อ๋อใช่ครับแสงวันนี้ก็ช่วงนี้ก็มาเก็บตัวที่พีเค
มันคนหนักเลย
แล้วครับผม เดี๋ยวจะไปบุกกับพี่ชานพินนะท็อปมาเจรพล
หาเมียเนี่ยครับ หาเมีย
ตะวันฉายน่าจะเป็นเดือนหน้าครับเดี๋ยว ถ้า เดี๋ยวจะ ถ้ารู้ว่าวันไหนจะบอกอีกทีนะครับผม
ไปพี่บังพี่เล่นกราฟตรงไหน
เร็วเร็วฮะ
ตอนเช้าก็ซ้อมครับผมเป็น
ปวดปีกเลย
ซ้อมครับตอนเช้าก็ซ้อมครับแต่ว่า จะซ้อมไม่หนักเท่าตอนเย็นครับผม
อะไรเครื่องไม่มี
โอ้ถ้า
เที่ยวไหนวะ
685คนดูครับ
โอ้ดูว่าคนดูโอเคอยู่เป็นหลัก
ครับผม
แต่เพจคนดูเยอะกว่านะ
ใช่ใช่วันนั้นก็เกือบพัน
คนดูเยอะกว่านี่ลองเช็คเท่าไหร่รู้เฉย
วันฉลอง แชร์แล้วนะครับขอบคุณมากครับ
มากครับ
วันฉลองน่าจะทำร่างกายก่อนครับ ยังไม่มีรายการครับ
ฝากไว้ด้วยครับมวยพักยก17นะของค่ายนี้ครับ
วันฉลองจะต่อยนี่
มวยเดี่ยวมวยสเต็ป
ฝรั่งที่เข็นผักแถว
<laughs> ของเตยเหรอ
ของเตย
<laughs> ฟ้าเป็นหนึ่งก็อยู่ด้วยกันครับอยู่ด้วยกันครับฟ้าเป็นหนึ่งก็อยู่นี่ครับ
ว่ามันมีพม่าฝรั่งอ่ะมันรู้จะต่อยใครหลองเลย
เห็นตะวันฉายไม่กล้าทักหล่อเกินอ๋อเดี๋ยวผมก็จะทักหาแล้วครับ
ฮะดูซื้อยาอะไรวะเขาก็เห็นแล้ว
เมียนได้อีกแบบนึง
แบบไหนอะไรพวกนี้
มันเป็นรถฟรีรถน้อง แผงละ100ครับ
เก็บเนี่ยนะ
ไอไปซื้อมันวางไปเขาเห็นแล้วไปมึง
ต้องถอดเสื้อแล้วครับคนดูเยอะโอ้ย อ๋อมันช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับฝน
ใส่เพราะว่ากลัวโดนบล็อกเนี่ย
ยี่ห้อยังคือกัน
กลัวโดนบล็อกกลัวโดนบล็อกเลยใส่เสื้อ
มันเป็นยี่ห้อยังนี่
เสียว
ก่อน
เสียวหัวนม
เอา มันยี่ห้อยัง
บลูครับ
ตาล่างไง
ซื้อร้านไหน
กินได้เหมือนกัน
ลาดนาวัดครับ เสียงเทรนเนอร์คุ้นๆนะครับอ๋อ
ถูกปะ
คุ้นเคยกันดี <laughs> คนแถวบ้านไงจำไม่ได้อะ วันฉลองเกมบ่อยเคิน แสงมณีก็อยู่ด้วยกันครับเล่นเวทครับเล่นเวทครับผม โอศิวกร ไม่รอเลยนะ
ยังไม่ครบเลย
มีเขาพอไม่ไหว
อุ้ย มีคนถามว่าพี่หวังมีเมียหรือยังครับ
ยัง
ลูกสามครับ
ลูกสามเมีย
เมียสี่
เขาถามหาเมียพี่
เมียสี่
เมียมีแล้ว
เดี๋ยว
ก็นั่นแหละ
มีเจ้าชู้
ไม่ใช่ชู้
เมียสาม
แต่เทรนเนอร์ผมพี่ผมคนนี้โสดนะครับ
เลย
<laughs>
สอนดำน้ำอาหลี
เดี๋ยวก่อน
อยากตีไก่กับตะวันฉายจังจากกิจแย้ม นาฏ
ไม่มีเวลาจะเลี้ยงเลยพ่อเลี้ยงอยู่
พี่มีเมียหนึ่งแต่มุ่งให้ถึง
<laughs> มวยพักยก777แอดไปแล้วระบบดีมากขอบคุณครับผม
โอ้ ขอบคุณครับผม ยอดมาจากช่องตะวันฉายนะบอกเลยบอกว่ามาจากตะวันฉายนะ ดูแลไม่ดีบอกผม
เสียหลองกลับห้องแล้วนะครับเสียหลอง
ฮะ ฮะนี่เขามีโบนัส 2,000 บาท ครับแอดไปเลยครับยก77บอกว่ามาจากช่องตะวันฉายบอกว่าเป็นเทรนเนอร์ตะวันฉายจบแล้ว แล้วก็ให้เขาหาตังค์
เขาจะได้บล็อก
เนี่ยพี่ก็ไม่ต้องเล่นพี่มีโทรศัพท์เครื่องเดียวพี่ก็เล่นเลยไลน์เดียว
อุ้ย ตะวันฉายเกิดมาเพื่อลองจริงขอบคุณครับ
พี่ไม่ต้องไปเล่นสนามมวยไม่ต้องไปฝากใครให้เล่นพี่ก็เล่นคนเดียวเลย
FC จากศรีราชาครับสายดาราขอบคุณครับผม
แอดไป
พี่หวังขีดกี่เข็มโอ้ย
พันยก77 เหมือนไอทิวเล่นนะไอทิวเล่นออกตัว
พี่
ใครอ่ะ
ฉีดไม่ได้อะ
<laughs>
เพราะว่าพี่ฉีด
ใคร
อ๋อขีดไม่ได้ครับขีดไม่ได้
ไม่ได้
เขาฉีดลำไง
นะ
ลำไงไม่ฉีดดอกข้างบน
ฝั่งเดียวฝั่งเดียว
น่าจะเป็นเดือนหน้านะครับรายการ
พวกมึงนี่ไม่ลามกอ่ะ
<laughs>
ไม่เคยนี่
ไอถาม แถวไหนครับแถวตลาดครับแถวตลาดเมยวดีนะครับผม
โดนเลยถามเลยไม่รู้อินโด
ทางไปโรงพยาบาลนะครับ <laughs> พระจันทร์ฉายกลับไปแล้วครับเหลือ ตอนนี้มีเล่นเวทอยู่
แสงมณี
แสงมณีกับพระจันทร์ฉายครับผม
ตะวันฉาย
เอ้ยตะวันฉาย นู่นดูตัวเองในกระจกครับ เทรนเนอร์กับตะวันฉายใครร้ายกว่ากัน อุ้ย ผมไม่ร้ายครับตะวันฉายก็ไม่ร้าย
ไม่
เขาถามว่าใครร้ายกว่ากัน
ใครครับ
FC
กับใคร
พี่กับเอง
โอ้โหไม่น่าคิดเลย
ไม่น่าจะถามพวกผมเป็นคนดี ซ้อมเช้าก็ ตื่นวิ่งประมาณตั้งแต่ 5:30 ครับ ซ้อมเสร็จก็น่าจะประมาณ 9 โมงครับ ตอนเช้าก็ใช้เวลาประมาณ
เมื่อเช้าพี่หวังปลุกตี 4:30
มึงอย่าเกาตีหา
เมื่อพี่หวังปลุกตี 4:30 เนาะ
ตอนเช้าก็
ตีสี่ครึ่งไม่บ้าปลุกบ้าเนี่ย
โอ้ย เทพพี่ไม่เคยฉีด
พี่หวังก็มาปลุกแล้ว
แต่ว่าจะไปหาหมอเทพอยู่นะ
บ้า
ใครไปปลุกตี 4:30มึงบ้าเปล่า
แสงมณีเจอกล้องไก่ครับ
หรือตี 4:55เนี่ยขึ้นไปแล้ว
ที่มา
เมียไม่มีแอดมินนะโสด โสดกระดอกกระเดีย
ตี 4:59พี่เถียงไหมผมก็จับโทรศัพท์
ก็อีกนาทีมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ไหนก็ไม่ใช่ไม่เคยตีได้
ตะวันฉายมีโอกาสเจอกับสิทธิชัย อีกครั้ง
ก็มาปุ๊บตี 4:59แล้วตรงนั้นกี่โมง
หน้า ถ้ามีโอกาส
ตี 4:55 พี่ขึ้น
มันทางมวย
ขับรถมาแป๊บเดียว
มีโอกาสได้เจอกันครับเพราะว่าตอนนี้ก็เลื่อนไปเจอ เวท70 กิโลเต็มตัวแล้วครับผม
ขึ้นเนี่ย
ทันไหมแม่งโคตรทันเลยวะ
อยากเล่นแต่เล่นไม่เป็นมีสอนไหมครับก็มีครับ
เล่นแล้ว
จะมี นักวิทยาศาสตร์ กีฬาครับ
ด็อกเตอร์คิว
จะสอน ดร.คิว
จบปริญญาเอกด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาครับ เงินเดือน 55,000 ที่นี่
บอกผู้หญิงมาเรียนได้นะครับ ไม่มีเมีย
เดือนหน้าครับเดือนหน้าครับตะวันฉาย น้าร้องดีหลายบอกโอ้ยน้าร้องไอ้เมียคอยดีหลายเมียคอยดีคัก
ฝากไปด้วยครับมวยพักยกมวยสเต็ปมวยเดียว ค่ายนี้มีครบการันตีเงินชัวร์ 100% ฮะ วันที่โดดคลิปนะ เดี๋ยวผม พูด
ก็ให้เครดิตกันหน่อยใช่ไหมดูดไปอ่ะ
แล้วทำนามหลังคนมั้ง
เปิดรับสอนไหมครับ ช่วงนี้เปิดรับสอนไหมครับช่วงนี้เปิดครับผมเปิดครับ
ฮะ
แต่ก็เปิดก็คือต้องตรวจวัดอุณหภูมิแล้วล้างเจลแอลกอฮอล์นะครับ กันโควิดครับผม อยากไปเรียนมวยกับน้องกันเผื่อจะได้ลงนวมกับแฟน อ๋อ
ได้ไหม
มาเรียนได้ครับมาเรียนได้ครับผม
พอไอเตอร์บอล
อาจารย์ปัดมีเมียยังบอครับอาจารย์ปัดไม่มีครับ โสดครับผม
ไม่มีครับเมียอยู่บ้าน
โสดกระดอกกระเดี้ยครับโสดมา6 เดือนแล้วครับ
ผมเลยว่ะผมโสดมา6 ปี
มึงเพิ่งโสด อาทิตย์เมื่อกี้มึงก็ไม่โสด แต่มันฉายหล่อมากป๊อปอายขอบคุณครับผม
ไม่ชอบ
ไม่มีรายการให้ซ้อมก็ มีรายการหรือไม่มีรายการก็ซ้อมตามโปรแกรมครับ
วันนี้วันขา
พี่เอาหลานไปทำหน่อยเอามาฝากดิเดี๋ยวพี่ ดูให้ เด็กรุ่นเดียวกันมีเยอะอยู่
โอเค
แสงมณีไฟนี้พร้อมแค่ไหน
เดี๋ยวเราเข้ามาดูแล้ว
เหนื่อยไหม
นิดหน่อย
นิดหน่อยธรรมดา
มันคืองานเรา เพื่อนร่วมงานเรา
ครับผมเสือคิมไม่ซ้อมแล้วเหรอครับไม่ซ้อมแล้วครับพี่คิมตอนนี้พี่คิมก็ เป็นเท่าแก่แล้วครับมีร้านทอง มีธุรกิจส่วนตัวนะครับ
โอ้ยเจ้าพ่อท่าใหม่เนาะ
มวยพักยก77การันตีไหมมีอะไรให้เล่นบ้าง
ก็
FC เขาถาม
มีมวยมีพักยกมีมวยเดี่ยวมีมวยสเต็ป เกี่ยวกับมวยอ่ะการันตีเงินชัวร์ 100% ด้วยบอกด้วยมันจากช่องตะวันฉายเข้าไปดูผมบอกการันตีแล้วก็ตามนั้นแหละ
ก็
ยังมีโบนัสด้วย 2,000 บาท โบนัสทุกวันเลย
หลัง
เดี๋ยว
บาลานซ์
มึงก็มาให้กูหน่อย
ฮะได้สมัครให้
ใช่ครับใช่
FC จากบ้านมาโบครับขอบคุณครับเมืองไทยเข้าใกล้พรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
สมัครให้เลย เดี๋ยวสมัครให้เดี๋ยวเล่นกันผมเล่นกันเลยไป
ถ้า เดี๋ยวถ้าเมืองไทยเข้ามาน่าจะ เดี๋ยวจะเอาเพจ ของตะวันฉายไลฟ์อีกทีนะครับ
เฝ้ากันเด้อ
เสือร้ายเมืองจันทร์เลิกแล้วครับผม เมืองไทยน่าจะเป็นพรุ่งนี้ครับ เห็นน้องเขาว่านะครับว่าจะมาพรุ่งนี้ เดี๋ยวแม่
เต็มตัว
สวัสดี FC ทุกคนนะครับ
เท่าไหร่คนรู้เท่าไหร่400
<coughs> 554 คน
ไม่หาคนเยอะ
มาแล้วปลาหลองเมียค่อยดีหลาย
ฮะ
มันจะหลอง
อ้าวยังมีชีวิตอยู่
ฮะ ปลาไม่ปลาร้าได้กินยัง
กินแล้วเมื่อเช้าจบมาซ้อมมวยไม่ได้
กูบอกมึงแล้วไงกูบอกมึงแล้วว่าอย่ากินอย่า
ทำไมอ่ะ
มาถ่ายเหรอ
กินไอ้เหี้ย
แสบท้องผมตื่นขึ้นมาปุ๊บผมกินปุ๊บแสบท้องเกือบมาซ้อมมวย
ปลาร้าใครปลาร้าปลาหลองนะ
ปลาร้าพี่หลอง
เอามึงถ่ายเหรอถ่ายทองเลย
ใช่
กินแล้วเป็นไง
บ่
มึงไม่
อร่อยไหมอร่อยไหม
กูบอกแล้วกูบอกมึง้แล้ว
เฮ ย
เผ็ดก็เผ็ด
เอาหลังหนึ่งไหม
เพ่ก็เพ่
ถ่ายทองเลยบ่
ใช่
อู้แสบท้องเลยเกือบมาซ้อมมวยไม่ได้ปลาร้าพี่หลองนี่เกือบเห็นผมแล้ว
บอกแล้วไง
โอ้ยบอกอย่ากินอย่ากิน
พี่ลองว่าซ้อมอะไรนานจังกลับได้แล้ว <laughs> แสงมณี
บอกหลอกลูกเนี่ย วันหลองอ่ะ
ทำไมพี่
ไปไหนเอาทุกที่
มันหลอกเอาทุกที่เหรอ
ใช่
เอาด้วยเหรอ มีน้ำยาด้วยเหรอทุกวันนี้
เอ้ย
ตัวนี้ตัวดีเลย
อ้าว
ไม่มี
พอเมียหยอก
กลายเป็นนักกล้ามอ๋อ คือ
ผมว่าไม่
ที่เล่นเวทนะครับเพราะเสริมกล้ามเนื้อครับเพราะว่า body ของถ้าของคนไทยอ่ะ ส่วนมากมันจะสู้ต่างชาติไม่ได้ครับ ก็ต้องเสริมครับ เสริมเวทครับผม
12เลย12
อยากได้แฟนไหมน้องไหม
ยก7 7มวยเดี่ยวมวยสเต็ป แล้วก็อะไรวะมวยพักยก
มาอีกไหมหลองมาอีกไหม
การตีเงินชัวร์ 100% ครับมีรับโบนัสสูงสุด
แล้วป่วยตาย
2,000 บาท
หัวเราะหัวเราะฮ่า หลองนะ
จบ บอกด้วย
อย่าลืมนะครับมวยพักยก777นะครับ
ฝากด้วยครับปลาร้าพี่หลองวันฉลองปลาร้าสับแซ่บเวอร์
ใครตายไม่ออกใช่ไหม
กระปุกอะไรนะปุกใหญ่เท่าไหร่
ใครตายไม่ออก
ปุกใหญ่เท่าไหร่
กระปุกใหญ่80แต่ขายไม่ออกเลยตอนนี้ขายโล200ชิบหาย
เฮ้ย สองปุก200
ฮะ
กี่ปุก200
สองปุก 250
เอาไม่ใช่
สองปุก250
โคตรแพงอ่ะ
เมื่อเช้ามัน
ปุกละ 80 เองนะ
ไม่เช้าหรือว่าให้มันกินฟรี
ครับ
ให้มาฟรี
ให้มาฟรีเลยแต่บอกว่าคิดตังค์ทีหลังบอกไงโอ้โห
แล้วมึงไปกินมาถ่ายเหรอ
กินปุ๊บโอ้โหเรียบร้อยเลย
ตะวันฉายเล่น ROV ไหมก็ไม่ค่อยเล่นนะครับ
เนี่ยเราลบไปแล้วพี่ผม
ลบไปแล้วครับเกม
ก็จะเท่าไหร่เกม
ใครกำลังหายาถ่ายดีๆนะครับแนะนำปลาร้าสับวันฉลอง
บอกไป
นะครับ
อ๋อ
ใครที่กำลังหายาถ่ายดีกำลังหายาล้มหนักนะครับไม่ต้องหาที่ไหนครับปลาร้าสับวันฉลองปลาร้าสับแซ่บเวอร์ นะครับผมการันตีกินทันทีขี้ทันควันกินน้อยเป็นยาระบายกิน
เออ
ไอ้เหี้ยมึงไม่ว่าแม่มึงไม่แดกฟรีมึงไม่ได้แดก
มากมายเป็นยาถ่ายยันดี
ไม่ได้กิน
อ๋อพูดเลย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 
อร่อยไหมอร่อยไหม
ฮะ
ตาย
รสชาติดี
จะเอาตำหนิแบบลูกค้าหรือตำหนิแบบเพื่อนฝูง
เอาแบบความจริงดิเอาความจริงดิ
มาวันไหนเอ้ยแซ่บแซ่บ
แต่กล้องมันเสียงอาจารย์อ๋อใช่ครับผม
แซ่บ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 ด้วยครับ ว่าแซ่บกับว่า ว่าแซ่บกับต้องว่าแซ่บแล้วว่าได้กินที่
คอยกินฟรีมันวะ
เดือนหน้านะครับยัง
ใส่ตู้เขาบ่ ไอ้บอล
ระบุวันไม่แน่นอนนะครับ
เฮ้ยมึงรับใส่โต๊ะเขาเปล่าเขาบอกเขาว่าแซ่บ
น้องพลได้ไปอยู่กาฬสินธุ์นะครับเลี้ยงวัวเขามีฟาร์มวัวนะครับ ปลาเผาซิ่ง FC อ๋อสวัสดีครับเสียแจ็ค
นะครับพี่เยอะแล้วเลยครับเยอะแล้ว
สวัสดีเป็นตอนจานแสงมณีเพื่อนแล้วมี แสงมณี ไปเดือนหน้าใช่ไหมวันที่11ใช่ไหม
11ครับ
11ที่ใต้นะครับแสงมณี
แยกผม
ตีไหมตีไหม
ฝากเชียร์ด้วยครับวันที่11ใครต่อยบ้างครับโอ้โหต่อย
แอดแล้วครับระบบดีได้โบนัสด้วยขอบคุณครับผม
วันที่ 11ฝากเชียร์น้ำเนี่ยด้วยครับ11วันที่6 6คน
วันที่ 11
วัน ที่11ฝากเชียร์ด้วยครับชก6คนนะครับตะวันฉายกับพระจันทร์ฉายไปสิงคโปร์นะครับไปกินหากินต่างประเทศนะครับพระจันทร์ฉายนี่ ไปที่ไหนถึงที่นั่นนะครับผม ไหนพูดนะครับ
พระจันทร์โอ้ย
ตะวันฉาย
ฝากเชียร์แสงมณีนะครับวันที่ 11 นะครับ
นะครับแล้วก็วันที่11นะครับใครบ้างวะ
6 คน6คน
6คนแล้วก็ที่ใต้4นะครับที่ใต้มีแสงมณีนะครับแสงมณีแล้วก็ก้าวหน้า
ก้าวหน้า
ศิวกรแล้วก็กิจเพชรนะครับ
กิจเพชร
อยากไปค่ายมวยมาได้ครับมาได้นะครับ
มาได้นะครับ
มาได้นะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับแต่ มาแล้วก็ขอแบบว่าปลอดภัยตรวจ
ตรวจ
ATK นะครับ
ATK แล้วก็
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับก็ใครนะครับ โอ้
อุ้ยเฮ้ยรู้จักหัวซัมซุงไหม ที่เอาน้ำราดหัวแล้วเตะป้าบเนี่ย แพรพลอยอะ
อ๋ออยากฟังตะวันฉายช่วงอะไรตะวันฉาย
ลองมาเตะแสงมณีดูหน่อยได้แข้งขวา <laughs> อยากฟังเสียงพระจันทร์ฉายไม่อยากฟังเสียงพี่ปัญใจ
โอ้ผมไม่กล้า ผมกลัว
แพรพลอยไง
ดูด้วยเหรอ
ดู
คนเตะผู้ชายนะ
คนที่เตะผู้ชาย เอาน้ำราดหน่อยไหม
ฮะ
ชนแก้ว
ผมสู้นะ
เขาเป็น FC เราอยู่
โอ้ขอบคุณครับผม